สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ Theerapoj Neuro แพทย์อายุรกรรมสาขาประสาทวิทยาและด้านสมองนะครับ วันนี้ก็มาถึงคลิปที่สี่ของโรคน้ำในโพรงสมองเยอะนะครับ ซึ่งเราจะไล่มาตั้งแต่อาการนะครับ การ การตรวจสแกนเพื่อ confirm การตรวจน้ำไขสันหลังนะครับ การรักษาครับ อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องพูดถึงก็คือสาเหตุของโรคน้ำในโพรงสมองเยอะ มีสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับ จากงานศึกษาที่มีเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันที่ได้รับการพูดถึงเยอะที่สุดสำหรับโรคหรือภาวะที่จะทำให้เกิดโรคน้ำในโพรงสมองเยอะแบบชนิดแรงดันปกติเนี่ยหรือ normal pressure hydrocephalus เนี่ยก็คือภาวะที่เลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองนะครับ เป็นตัวที่ทำให้เกิดสาเหตุนี้ได้เยอะที่สุดนะครับ แต่ว่าลักษณะเนี่ยคืออาจจะเกิดขึ้นนานมาแล้วก็ได้นะครับอย่างเช่นอาจจะเกิดเคยเกิดเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองเนี่ยมานานหลายๆปีนะครับ แล้วหลายๆปี ห้าปี สิบปีต่อมาเนี่ยก็คือถึงค่อยเกิดอาการน้ำในโพรงสมองเยอะนะครับตามมาครับ เขาเชื่อว่าสาเหตุของโรคน้ำในโพรงสมองเยอะเนี่ยก็คือมันเกิดจากที่ระบบในการดูดซึมน้ำในโพรงสมองออกมาในระบบเส้นเลือดดำของเราเนี่ยมันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับโดยปกติเนี่ยตัวน้ำในโพรงสมองเนี่ยเวลาที่มันผลิตออกมาแล้วเนี่ยมันจะถูกดูดซึมนะครับกลับไปในระบบของหลอดเลือดดำของสมองนะครับ ซึ่งมันจะมีเป็นตัวตัวที่คล้ายๆเป็นตะแกรงนะครับอยู่ตามส่วนต่างๆของสมองเพื่อเปลี่ยนจากเพื่อหมุนเวียนนะครับน้ำในโพรงสมองเนี่ยกลับไปสู่หลอดเลือดดำนะครับแล้วก็ไหลเวียนกลับมาอีกรอบนึงเพื่อเป็นน้ำในโพรงสมองแล้วก็ดูดซึมผ่านไอ้ตะแกรงเหล่านี้แล้วก็ไปที่หลอดเลือดดำอีกทีนึงนะครับการที่มันน้ำในโพรงสมองเนี่ยมันไม่ได้อยู่นิ่งๆเป็นน้ำปริมาณเดิมถาวรอย่างนั้นนะครับมันเกิดการหมุนเวียนผ่านระบบหลอดเลือดดำเกิดขึ้นนะครับซึ่งไอ้ตะแกรงตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยระบบในการดูดซึมการหมุนเวียนมันทำได้ไม่ดีเนี่ยก็จะเกิดโรคน้ำในโพรงสมองเอ่อเยอะเนี่ยได้นะครับฉะนั้นอันที่เรามีหลักฐานทางการแพทย์เยอะที่สุดเนี่ยก็คือภาวะเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองในอดีตนะครับทำให้เวลาผ่านมาเนี่ยระบบของการดูดซึม น้ำในโพรงสมองเนี่ยมันคงเกิดความผิดปกตินะครับ จากเลือด ออกที่เคยบอกที่เคยเกิดในอดีตเนี่ยก็เลยทำให้เกิดโรคนี้ตามมานะครับ อันที่สองก็คือในเมื่อเรารู้สาเหตุแล้วว่าอ๋อมันเกิดความผิดปกติของระบบตะแกรงที่มันดูดน้ำ กลับมาในหลอดเลือดดำทำได้ไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยบางทีอาจจะเกิดจากการที่มันเคยอักเสบนะครับ อย่างเช่น เอ่อเคยมีปัญหาเรื่องเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะครับ ก็ทำให้เกิด ภาวะเขาเรียกว่าโรคน้ำในโพรงสมองเยอะตามมา ในปีสองปีห้าปีทีหลังได้นะครับ อันที่สามก็คืออาจจะเคยกระทบกระเทือนทางสมองหรือเคยอุบัติเหตุทางสมองนะครับ ก็ ก็สามารถ ทำให้เกิดได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น สามสาเหตุเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ มีงานศึกษาครับว่าพบบ่อยนะครับ แต่ก็จะมีผู้ป่วยส่วนหนึ่งที่ไม่มีประวัติเลยทั้งสามอย่างนะครับ เจอในผู้ป่วยอายุเยอะเฉยๆนะครับ แต่ไม่มีประวัติดังกล่าวตามมาเลย ซึ่งอันนี้ทางการแพทย์เองก็ยังไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับ ว่า ทำไมมักจะเกิดกับผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งบางคนก็ไม่ได้มีประวัติทั้งเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมอง หรือว่าเคยเยื่อหุ้มสมองอักเสบ หรือว่าเคยกระทบกระเทือนทางสมองมาก่อนนะครับ ก็ยังสามารถเกิดโรคน้ำในโพรงสมองเยอะได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็อย่างน้อยก็ผมว่าก็เป็นโรคที่สามารถ ดูแลรักษาครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็แก้ไขได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลนะครับที่หมอให้เนี่ยก็คิดว่าสี่คลิปเนี่ยค่อนข้างละเอียด แล้วก็ สามารถนะครับนำไป ดูนะครับผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุที่บ้านนะครับ หรือว่าเวลาได้รับคำแนะนำจากแพทย์เนี่ยก็สามารถนำข้อมูลที่ผมให้เนี่ยไปประกอบในการตัดสินใจได้นะครับ ขอบคุณครับ